สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับ os update อีกครั้งนะฮะสำหรับข่าวของเราในวันนี้เกี่ยวกับฮีโร่คนใหม่ล่าสุดจากเกม Overwatch สอง นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆชาวไทยเนี่ยเรียกร้องกันมานานมากกับฮีโร่ภายในเกมที่มีพื้นเพเป็นคนไทยนะครับ และในที่สุดวันนี้มันก็เป็นจริงขึ้นมาแล้ว ใช่ฮะ ผมกำลังพูดถึง Lifeweaver ฮีโร่สาย support คนใหม่ของเกมนั่นเอง
Spend every moment growing into who you truly are.
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้พวกเรา Online Station เนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปร่วมสัมภาษณ์พูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องนะครับกับการสร้างตัวละครนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณเกวินเจอร์เซนเฟรี Lead Narrative Designer หรือผู้ที่กำหนดทิศทางของเนื้อเรื่องเกมนะฮะ ตลอดจนคุณอเล็กดอสันที่เป็น Lead Hero Designer และ Senior Tech Artist นะครับที่เป็นคนไทยอย่างคุณชลวัฒน์ธรรมวันด้วย ก่อนจะไปพูดถึงนะฮะเรื่องของคำถามสัมภาษณ์อะไรพวกนี้กันนะครับสำหรับ Lifeweaver นั้นนะฮะมีชื่อจริงนะฮะว่านิรันดร์ พฤกษามณี เกิดที่เชียงใหม่ประเทศไทยเรานะครับและเขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถมากคนหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าแนวคิดนะครับรวมไปถึงเจตนารมณ์หลายๆอย่างของเขาไม่เหมือนกับใครนะครับผมไม่เหมือนกับองค์กรที่ทำงานอยู่ด้วยนักวิทยาศาสตร์คนอื่นเนี่ยอาจจะมุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีอะไรแบบเพียวๆแต่สำหรับนิรันดร์แล้วนะครับเขาสนใจในเรื่องของชีวิตและธรรมชาติซึ่งเขานะครับเชื่อว่าทั้งเทคโนโลยีและธรรมชาตินั้นสามารถหลอมรวมเข้ากันได้และในที่สุดนะครับเขาก็ทำสำเร็จและกลายเป็นผู้ที่ครอบครองเทคโนโลยีสุดล้ำที่สามารถช่วยเหลือผู้คนสัตว์และก็โลกนี้เอาไว้ได้ในที่สุดนั่นเองอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้ภายในเกม Overwatch ก็ได้มีการใส่แผนที่อยุธยาเข้าไปตั้งแต่ภาคแรกและกับตัวละคร Lifeweaver นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกครั้งที่ทางทีมสร้างนะครับผมพยายามใส่ความเป็นไทยเข้าไปเพิ่มโดยทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับกล่าวว่าอยากจะลองเพิ่ม support เข้าเกมนะครับมาอีกสักหนึ่งตัวละครซึ่งเป็น support ที่ต้องบอกว่าเล่นได้ง่ายเล็งยิงไม่ยากอะไรแบบนั้นนะครับสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างสะดวกและก็หลากหลายและยังมีคอนเซปต์ของความเป็นดรูอิดหรือผู้ใช้พลังของจิตวิญญาณจากธรรมชาติที่มาประยุกต์ใช้กับวิทยาศาสตร์นะครับมันจึงได้เกิดเป็นตัวละครนี้ออกมานั่นเอง
Life protects life.
สำหรับผู้ที่ให้เสียงตัวละครนี้นะครับภายในเกมเนี่ยทาง Blizzard ก็ได้ทำการ cast มานะครับจนไปได้นักแสดงหนุ่มนะครับอย่างคุณภูวินตั้งศักดิ์ยืนที่มีผลงานล่าสุดนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์มาให้เสียงตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่งทางทีมงานนะครับก็ทราบดีนะฮะว่าคนไทยเนี่ยมักจะมีดราม่าหรืออาจจะตั้งแง่กับการเลือกคนดังหรือว่าศิลปินมาให้เสียงตัวละครนะครับแต่ว่าทางทีมงานเบื้องหลังของ Blizzard นะครับก็ยืนยันนะฮะว่าน้ำเสียงของคุณภูวินนั้นเหมาะกับตัวละครนี้จริงๆและทางทีมงานก็ทำงานร่วมกันอย่างหนักกับศิลปินคนนี้จึงขอให้ไว้วางใจได้นะครับว่าคุณภาพมันจะออกมาดีซึ่งณวันที่คลิปนี้ลงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ยินเสียงของตัวละครตัวนี้กับคลิปเปิดตัวไปบ้างแล้วและตัวละครตัวนี้นะฮะก็จะมีเสียงพูดภาษาไทยโผล่มาในระหว่าง gameplay ด้วย
ทานโทษ
มาดูกันที่ความสามารถของตัวละครนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากการยิงหลักนะครับที่มีชื่อว่า Healing Blossom นะฮะ ซึ่งจะเป็นการกดค้างเพื่อชาร์จ และปล่อยเพื่อ heal เพื่อนร่วมทีมที่ต้องการนะครับ ตามมาด้วยการยิงรูปแบบรองนะครับที่เรียกว่า Thorn Volley เป็นการยิงกระสุนหนาม projectile ออกไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็เป็นการทำความเสียหายนั่นแหละก่อนจะไปสกิลกดใช้อันแรกนะครับ มาดูที่สกิล passive ก่อนนะฮะ โดยสกิลนี้มีชื่อว่า Parting Gift นะครับ เมื่อ Lifeweaver นั้นตายนะฮะ จะ drop ไอเทม heal ทิ้งเอาไว้ ซึ่งเพื่อนร่วมทีมนะครับที่เก็บเนี่ยก็จะได้ heal จำนวนมากเลย ส่วนศัตรูที่เก็บได้ก็จะได้รับการ heal เพียงเล็กน้อยนะครับ
Leave this to me. Life unbridled.
ส่วนสกิลแรกนะครับ มีชื่อว่า Petal Platform จะเป็นการโยนฐานดอกบัวดอกไม้เนี่ยออกไปนะครับ และทำให้เป้าหมายที่ยืนอยู่บนแพลตฟอร์มนั้น ลอยสูงขึ้นไปกลางอากาศครับ สกิลนี้นะครับใช้ได้กับทั้งทีมตัวเองและศัตรูเลยนะฮะ สกิลที่สองนะครับมีชื่อว่า Rejuvenating Dash เป็นการพุ่งไปยังทิศทางที่ต้องการนะครับ พร้อมไปกับการ heal ตัวเองเล็กน้อยด้วยก็เป็นสกิลเอาไว้ใช้หนีนั่นแหละ สกิลที่สามนะครับมีชื่อว่า Life Grip เป็นการดึงเพื่อนร่วมทีมนะครับเข้ามาหาตัวผู้เล่น โดยระหว่างที่ดึงเข้ามานะครับจะมีbarrier กำบังขึ้นมาด้วย และสุดท้ายนะครับกับสกิล Ultimate ที่มีชื่อว่า Tree of Life ครับจะเป็นการวางต้นไม้ขนาดใหญ่ให้เติบโตขึ้นมา ซึ่งต้นไม้นี้นะครับจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดในระยะ จนกว่าจะหมดระยะเวลาของสกิลเลยนะครับก็คือเป็นการ heal ต่อเนื่องเรื่อยๆอะไรแบบนั้น ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของฮีโร่ใหม่ Lifeweaver ที่พวกเรา Online Station เนี่ยนำมาฝากทุกคนครับ ตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละคร support ที่เล่นสนุกใช่ย่อยนะฮะ เพราะมีสกิลช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแบบจุกๆ จริงๆ แถมยังมีสกิลเอาตัวรอดของตัวเองด้วย ก็น่าจะทำให้เกมนะฮะสนุกขึ้นพอสมควรเลยครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ และข่าวสารแบบนี้จากพวกเรา Online Station นะครับ วันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว สวัสดีครับ